สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลกอริลล่าคาร์นะคะ วันนี้มากับรถคันนี้เลยค่ะ รถโฉมใหม่ป้ายแดง รถมือเดียวเลขไมล์น้อยค่ะ กับ Toyota All New Ativ หนึ่งจุดสอง ตัวพรีเมียมปี สองพันยี่สิบสาม ปรับโฉมใหม่ Minor Change แล้วค่ะ มาพร้อมด้วยกล้องติดมาให้แล้วในตัว ไฟ แอล อี ดี มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์มาให้ สอง ตำแหน่งค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆ รอยน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์อยู่ครบค่ะล้ออันดรอย สี two-tone ยางใหม่ ในส่วนของด้านหลังตัวรถไฟ แอล อี ดี มาพร้อมด้วยกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งค่ะส่วนของด้านในตัวรถ รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้น ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนรองรับสมาร์ทโฟนทุกรุ่น มาพร้อมด้วยกล้องบันทึกการเดินทางค่ะ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ เบาะเป็นเบาะหนัง เป็นยังไงบ้างคะกับตัว เอ สิบ คันนี้ คันนี้ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา ไม่ต้องทำไม่ต้องดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว และสลิปเงินเดือนทราบผลทันทีภายใน สามสิบ นาที ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาแล้วเรียบร้อย คันนี้รับประกันศูนย์ ใครที่สนใจสามารถฝากชื่อและเบอร์โทร หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะคะ หรือโทรหาเบอร์เซลเปิ้ลได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สอง เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณค่ะ